cryptocurrency มีบิตคอยน์มี Blockchain มันเกิดมาเพื่ออะไรครับ
มันเป็นระบบเขาเรียก trustless ครับไม่ต้องมีใครเชื่อใครแล้วทุกคนก็เหมือนเป็นประชาธิปไตย
trustless ไม่มีใครเชื่อใคร และระบบอะไรครับที่มันอยู่เบื้องหลังแล้วบอกว่าอันนี้มันน่าเชื่อ ความรู้ knowledge อีกส่วนหนึ่งรู้เท่าทัน literacy สองอย่างนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าการลงทุนไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ใดๆก็ตาม มีความเสี่ยง โปรดอ่านข้อมูลก่อนการลงทุน และโปรดทำความเข้าใจกับมันอย่างถ่องแท้ด้วยนะครับ เราได้ยินคำนี้โคตรบ่อยเลยนะครับ ที่บอกว่า cryptocurrency มีบิตคอยน์มี Blockchain ผมเชื่อว่าคนจำนวนหนึ่งเหมือนผมเลยนะครับ ก็คือตกลงแล้วเอาข้อแรกก่อน มันเกิดมาเพื่ออะไรครับ digital asset มันเกิดมาเพื่ออะไรทั้งที่ระบบการเงินปกติมันก็ดีอยู่แล้ว บอกว่ามันดีขึ้นมัน decentralized มันไม่มีศูนย์กลาง แล้วมันมี Blockchain ฟังแล้วงงไหมครับ ใครไม่งง ผมเชื่อว่ามีคนกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะผมเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าความเชื่อมโยงสิ่งเหล่านี้ มันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง วันนี้คุยกับ2ท่านเลยนะครับ เริ่มต้นถามหมูก่อนเลยครับ
ครับผม
จริง ๆ ระบบเงิน fiat ที่เขาเรียกกันไม่ใช่รถ fiat นะครับระบบเงิน fiat ที่บอกว่ามันเป็นระบบเงินตราที่เราใช้อยู่ มันก็ดีอยู่แล้วเนาะ
เออครับผม
ถ้ามันไม่ดีคือบางทีเราอาจจะไม่มีตังค์นะ แต่พอบอกว่า บิตคอยก็ดี cryptocurrency มันเกิดขึ้นมาแล้วคนกลุ่มบอกว่ามันดีเหลือเกิน
ครับผม
มันเกิดมาทำไมครับ ถามโง่ๆกันเลย
เทคโนโลยีเนี่ยก็พัฒนาให้ทุกอย่างดีขึ้นใช่ไหมครับเราก็เห็นพวกอินเทอร์เน็ตมีแฟกซ์มีอะไรที่มาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันสามารถทำเป็น cryptocurrency ใช้แทนเงินธรรมดาได้ไหมหรือว่ามีมูลค่าในอนาคตได้ไหมก็มีคนมาเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของแต่ละอันครับต้องเข้าใจก่อนว่า fiat นี่จริงๆแล้วเป็นเงินที่ออกโดยรัฐบาลสมมติว่าประเทศไทยก็เป็นเงินบาทใช่ไหมครับก็ธนาคารกลางแต่ละประเทศก็ออกมาอเมริกาออกดอลลาร์จีนออกหยวนเพราะนั้นมันก็จะมีความเป็นว่าประเทศใครประเทศมันใช่ไหมครับ
อ่ะ อ่า อืม
global เนี่ยบางทีก็ใช้เงินอเมริกา
อืม
US ดอลลาร์เป็นหลักตอนหลังบอกว่าค้าขายกับจีนก็ใช้หยวนอย่างเงี้ยแต่จริงแล้วมันไม่มี global currency ที่เป็นตัวกลางเลยสมมติเรา
อ๋อ สกุลเงินโลกนะ
ใช่เวลาเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่ได้มีขอบเขตประเทศหรืออะไรทุกคนก็ติดต่อกันได้ส่งข้อมูลกันได้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งว่ามันไม่ได้โดนควบคุมโดยรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็เป็นอันที่หนึ่งครับอันที่สองก็คือหมายถึงว่าอันนี้มันไม่มีตัวกลาง
อืม
จริงๆการมีตัวกลางเนี่ยมันต้องเชื่อก่อนสมมติเราเชื่อว่ามูลค่าดอลลาร์แข็งไทยบาทแข็งเนี่ยเชื่อว่าประเทศนี้จะน่าเชื่อถือเงินเขาจะไม่ล่มไอ้ระบบแบบเดิมเนี่ยทุกอย่างต้องพึ่งความเชื่อ
อืม
หรือว่าเราต้องเชื่อว่าแบบเวลาจะโอนเงินกันอย่างเงี้ยครับสมมุติว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องเราเชื่อว่าแบบเงินมีอยู่ในธนาคาร
อ่ะ
เปิดแอปมาแล้วก็บอกว่าเงินเราฝากอยู่ในธนาคารแอปนี้บอกว่ามีเงินอยู่เป็นตัวเลขอยู่ในแอปพลิเคชันเท่านี้ก็ต้องเชื่อว่ามีเงินอยู่ตรงนั้นทุกคนก็เป็นความเชื่อใช่ไหมครับพอเป็น cryptocurrency เนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเชื่อละเพราะว่าไอ้ตัวกลางตัวนี้มันไม่มีคือเวลาคนเชื่อเนี่ยต้องเชื่อตัวกลางเอาสมมติจะโอนเงินให้พี่วิทย์อย่างนี้ใช่ไหมครับ
โอเค อ่าอ่าอ่า
ก็ผมก็โอนเงิน500บาทให้พี่วิทย์ใช่ไหมครับเราทั้งสองคนเนี่ยเชื่อว่าธนาคารเนี่ยโอนแล้วนะเงิน
อืม เพราะมันมีแอปของแบงค์เนาะ
ใช่
ปะพะโลโก้แล้วอันนี้เชื่อ
ใช่ คือมีคนหนึ่งที่ต้องเริ่มเชื่อแล้วเป็นตัวกลางใช่ไหมถ้าไม่งั้นต้องให้เงินสด แต่ให้เงินสดก็กลับไปเมื่อกี้นี่ก็ต้องไปเชื่อว่าแบบรัฐบาลเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจดีเงินอันนี้มีมูลค่าทุกอย่างก็จะมีความเชื่อตรงนี้ตัวบิตคอยหรืออะไรเงี้ยนะครับก็เรียกว่า
ชัดเจน อืม
decentralized มันก็จะมีวิธีการคิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้เราไม่ต้องมาเชื่อคนใดคนหนึ่ง
โอเค
หรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งซึ่งเดี๋ยวอาจจะคุยกันลึกๆว่าเอ๊ะทำไมมันถึงทำแบบนั้นได้
อืม ครับ
แต่โดยรวมๆก็คือว่ามันเป็นระบบเขาเรียก trustless ไม่ต้องมีใครเชื่อใครแล้วทุกคนก็เหมือนเป็นประชาธิปไตย
แต่พอกระจายแบบนี้แต่ก่อนเราเคยเชื่อภาครัฐสมมุตินะแบงก์สหรัฐนะ In God we trust
ครับผม
ชัดเจนเลยเพราะทุกคนเชื่อกันมาเป็นเวลายาวนานมากเป็นแบบนั้นคำถามคือถ้าบอกแบบนี้ trustless ไม่มีใครเชื่อใครและระบบอะไรครับที่มันอยู่เบื้องหลังแล้วบอกว่าอันนี้มันน่าเชื่อแล้วทุกคนควรจะเชื่อมันต้องมีหลักอะไรสักอย่างนึงอะแล้วถ้าเกิดว่ามันเชื่อไม่ได้เลยกลต.สหรัฐคงไม่อนุมัติให้เขาไปเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
นะ คำถามคือว่าแล้วเราเชื่ออะไรครับเพราะมันต้องมีหลักยึดสักอันหนึ่งอะ
ผมลองอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับว่าทำไมเราถึงไม่ต้องเชื่อใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
อย่างแรกเลยเนี่ยพอเป็นระบบ decentralized คือมันไม่มีใครเป็นเจ้าของมัน
ไร้ศูนย์กลางเลยนะ
อะไรศูนย์กลางมันเหมือนอินเทอร์เน็ตอะครับอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่มีเจ้าของใครๆก็สามารถเปิดเซิร์ฟเวอร์อินเทอร์เน็ตขึ้นมาก็ได้สมมติเราไปเมืองจีนเนี่ยบางเว็บไซต์เล่นไม่ได้ใช่ไหมครับบล็อก Google บล็อกอะไรแต่จริงๆคือคนจีนก็ใช้ VPN เล่นได้
อ่า
ไปบอก ISP บอกว่าให้บล็อกเว็บนี้เว็บนั้นอย่างเงี้ยแต่ความจริงๆไอ้ตัวอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่มีใครหยุดมันได้
โอเค โหมันเหมือนเป็นถนนหลวงเลยไงมันเหมือนเป็นมหาสมุทรนะ
พออะไรที่ ใช่ คริปโตนี่ก็หลักการเดียวกันเลยครับคือพอไม่มีใครหยุดมันได้เนี่ยมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆจนรัฐบาลไม่รู้จะหยุดมันยังไง
โอเค
ก็เลยต้องเริ่ม legalize มันอย่างที่พี่วิทย์บอกว่าในอเมริกาใช่ไหมครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆพี่วิทย์อาจจะเคยได้ยินเหมืองบิตคอย
อืม เออเคยได้ยิน
ไอ้คำว่าเหมืองบิตคอยเนี่ย
อยู่แถวไหนฮะ
<laughs> ใครๆก็สามารถเปิดเหมืองบิตคอยได้
อ่า
พี่วิทย์ทันสมัยแบบโหลดหนังเถื่อนไหมพวก
ทันดิ ไม่น่าถามเลย
BitTorrent BitTorrent เมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราฟังเพลงใช่ไหมพี่วิทย์มันก็เป็นเพลงก็เป็น
เออ
CD เสร็จแล้วมันก็จะมี Napster มีอะไรให้คนแบบโหลดเพลงฟรีกันไป เมื่อก่อนก็ Apple ก็ขายเพลงละเหรียญ
อ่า
หลังๆมันก็กลายเป็นว่าเวลาเราโหลด BitTorrent เนี่ยฮะถ้าจำได้ก็คือว่าเราจะมีคอมพิวเตอร์ของเราเครื่องหนึ่งระหว่างที่เราโหลดหนังมาเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็จะกลายเป็นเซิร์ฟเวอร์ให้คนอื่นๆโหลดหนังต่อไปเรื่อยๆมันเป็นระบบแมวจับหนูรัฐบาลไหนก็ไม่สามารถหยุดมันได้เพราะว่าทุกคนมีคอมที่บ้านโหลดเสร็จก็เปิดใหม่ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
โอเค เป็นสร้างโหนดใหม่ๆไปเรื่อยๆเออ
ไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีใครหยุดได้ จนในที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าไอ้วงการหนังเนี่ยก็หรือว่าเพลงเนี่ยก็ต้องบอกว่า Apple ก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้กลายเป็น Spotify กลายเป็นอะไรมาเพราะว่าท้ายสุดก็เลยต้องขายแบบเหมาๆไปเลยเพราะว่าไม่งั้นสู้ไอ้คนที่มันโหลดเถื่อนไม่ได้
อืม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  ครับ
ไอ้บิตคอยก็เหมือนกันครับไอ้คำว่าเหมือนบิตคอยเนี่ยจริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยก็ซื้อคอมพิวเตอร์มาที่บ้านได้แล้วก็ลงโปรแกรมเขาก็จะกลายเป็นเหมืองบิตคอยขึ้นมา สิ่งที่เขาลงทุนก็คือค่าคอมกับค่าไฟใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเขาก็จะนั่งประมวลผลไอ้ระบบ trustless เนี่ยสมมติผมโอนบิตคอยให้พี่วิทย์อย่างเงี้ยจริงๆเรานั่งกันอยู่ตรงเนี้ยเราโอนตรงกัน2คนแต่ระหว่างก่อนที่เงินจะไปถึงเนี่ยมันจะคำนวณผ่านไอ้ node พวกนี้ทั่วโลกเรียกว่าเหมืองบิตคอยเหมืองบิตคอยเนี่ยไม่มีเจ้าของเป็นตัวกลางก็ใครอยากจะเสียบก็เสียบแล้วมันเป็นระบบประชาธิปไตยครับคือมันต้องโหวตกันเกินครึ่งมันถึงจะผ่านสมมติเราอยู่ในธนาคารอย่างเงี้ยอยากจะ
โอเค
freeze เงินคนนี้ไม่ถูกต้องจริงมัน roll back ได้ก็สมมติว่าเราบอกว่าเอ๊ะเงินคนนี้ไม่ถูกต้องรัฐบาลก็โทรไปที่ธนาคารแล้วบอก freeze บัญชี
อืมอืมอายัดไป
เงินก็โดนอายัดไปใช่ไหมแต่บิตคอยเนี่ยถ้าโอนกันไปแล้วเนี่ยไม่มีใครหยุดได้ละเพราะว่าการจะโอนผ่านเนี่ยมันต้องไป ผ่านไอ้ network เหมืองบิตคอยเนี่ยทั่วโลกใช่ไหมครับมันไม่มีใครสามารถโทรไปหาทุกคนบอกว่าให้ rollback เพราะนั้นมันก็เลยหยุดไม่ได้มันก็ run อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้ถามว่าไอ้คนพวกนี้มัน run เหมืองพวกนี้ทำไม
เออ
ทุกๆวันเนี่ยบิตคอยก็เลยบอกว่ามี
ล้าน
21 ล้านเหรียญ
อ่า
แล้วก็ทุกๆ 4 ปีก็คล้ายๆกับมี halving ก็จะผลิตน้อยลงมาเรื่อยๆครับณปัจจุบันเนี่ยมันจะทุกๆ
อ่าอ่า
10 นาทีมันจะมีบิตคอยเนี่ยโดนขุดขึ้นมาใหม่บนเหมืองเนี่ยที่โดนโปรแกรมไว้แล้วเนี่ยประมาณ
อ๋อโอเค
3.1 กว่าบิตคอย
โอเค
3.1 กว่าบิตคอยก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ 10 ล้านบาท10 ล้านบาทเนี่ยจะหารให้ตามไอ้เครื่องพวกนี้ทั่วโลกที่คำนวณ transaction เหล่านี้เพราะนั้นเขาก็เลยมี incentive ในการที่จะมาซื้อคอมพิวเตอร์เปิดไฟบางคนก็ถึงขั้นลงทุนทำเหมืองขึ้นมาเยอะๆใช่ไหมฮะ
อ๋อมีหน้าเคยได้ยินอยู่
10 ล้านบาทต่อ 10 นาทีชั่วโมงเนี่ย60 ล้านวันหนึ่งเนี่ย1,440 ล้านบาทโดยราคาบิตคอยตอนนี้นะครับมีรายได้พันกว่าล้านต่อวันเนี่ยกระจายให้กับเหมืองบิตคอยทั่วโลกเวลาบิตคอยราคาตกสมมติตกจากตอนนี้3ล้านไปเหลือล้านห้าเนี่ย
อืม
ค่าไฟที่เคยได้วันละ10 นาที10 ล้านนี่ก็เหลือ5 ล้าน
อืม
มันก็จะมีคนที่ค่าไฟแพงมันก็ไม่คุ้มมัน
ไม่คุ้มทุนเขา
ก็ปิดเหมือง
โอ้มีหน้าโอเค
มันก็ปิดเหมืองปิดเหมืองใช่ไหมฮะพอปิดไปครึ่งนึงมันก็คุ้มใหม่เพราะว่าตัวหารมันน้อยลงเมื่อก่อนเนี่ย10 ล้านบาทมันต้องหารกันทั้งโลกทีนี้พอคนปิดปิดปิดพอมันคุ้มเสร็จคนก็เริ่มเปิดใหม่
เข้าใจละ
ทีนี้มันก็เลยหยุดกันไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมี
โอ้นี่เป็นกติกา
กติกาที่ชัดเจนแล้วแก้ไม่ได้คนก็เปิดเหมืองบิตคอยขึ้นมาเรื่อยๆเวลาคุ้มก็เปิดไม่คุ้มก็ปิดแต่ว่ารัฐบาลก็หยุดไม่ได้เพราะต่างคนต่างเปิดมันก็เลยกลายเป็นระบบที่บอกว่าไม่มีตัวกลางละไม่มีใครสามารถไปหยุดสิ่งนี้ได้มันก็รันกันมาเป็น10 ปี
โหนี่เปรียบเสมือนทะเลหลวงกลับมานิดหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่ได้แบบไม่ได้มีกฎกติกานะแต่มันมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Blockchain และอยากจะถามบีว่าไอ้ Blockchain เนี่ยมันทำให้ระบบนี้เกิดขึ้นมาได้คือไม่มีรัฐบาลที่เป็นตัวกลางและมัน flow ทำให้ทรัพยากรที่อยู่ในทะเลหลวงเนี่ยที่พูดแบบนี้แล้วกันเนาะ มันมีระบบของมัน โปร่งใสเช็คได้แม่นยำมันคือเอาข้อแรกก่อนครับได้ยินมันนานมาก Blockchain Blockchain แปลว่าอะไรครับ
โอเคครับพี่วิทย์ตะกี้เนี่ยพี่หมูพูดถึงเรื่อง decentralized เนาะคือ Blockchain เนี่ยมันคือเทคโนโลยีเบื้องหลังของการทำ decentralized นั่นแหละนะครับ
ที่ไม่มีตัวกลางอะไรโอเค
ที่ไม่มีตัวกลางนะครับ Blockchain เป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังง่ายๆจับต้องได้ครับถ้าพี่หมูจะโอนบิตคอยน์ให้พี่วิทย์
โอเค
พี่หมูบอกว่าอ่ะฉันจะโอน 0.5 ใช่ไหมมันก็จะเป็นโน้ตใบหนึ่งนะครับไอ้โน้ตใบเนี้ยมันจะใส่ไปในกล่องกล่องเนี่ยก็คือไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะคำนวณกล่องที่ใส่โน้ตแล้วก็แต้มรหัสหน้ากล่องไปซึ่งไอ้รหัสหน้ากล่องเนี่ยพี่วิทย์มันจะเกิดจากโน้ตข้างในนั่นแหละพอพี่วิทย์โอนเสร็จปั๊บอ่ะเงินตอนนี้อยู่ที่พี่วิทย์ละ 0.5 ตะกี้ที่พี่หมูโอนให้พี่วิทย์โอนให้ผมนะมันก็จะเกิดกล่องที่ 2 ก็คือกล่องที่2บอกว่าพี่วิทย์โอนให้ผมแล้วเพราะฉะนั้นทุก transaction ที่เกิดมันจะเป็น chain เป็นกล่องๆเนี่ยผูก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 กันไปเขาเลยเรียกว่า Blockchain
โอ้อย่างเงี้ยพอมันเกิดแต่ละครั้งเป็นบล็อก มีหลายๆก้อนเหมือนอันนี้เหมือนอะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
เหมือนพวกไปรษณีย์ลงทะเบียนสมัยก่อน คนนี้ส่งมาให้คนนี้หรือเหมือน logbook นะหมูส่งมาให้เฮียนะ จะส่งไปให้ B ก็มีการลงทะเบียนกัน แล้วก็ถูกบันทึกเอาไว้เป็นบล็อก
ใช่ ถูกบันทึกไว้ทั้งโลก
ใช่
โอ
ซึ่งอันเนี้ยเป็น้จุดที่ตะกี้ที่พี่หมูบอกว่าโหวตคือถ้าสมมติมันมีคนจะโอนให้ใครอะครับไอ้เหมืองทั้งหลายมันจะช่วยกันคำนวณเพราะทุกคนเก็บสำเนาของ transaction ก่อนหน้าไว้หมดในทุกเครื่อง
อืม
มันมี footprint
มันมี footprint
มันบอกคือทุกคนรับรู้ร่วมกันหมดเลย
ซึ่งถ้าเกิดสมมติมีใครคนหนึ่งคนหนึ่งอะไปแฮ็กว่าไปเปลี่ยนสิ่งที่พี่หมูเคยโอนให้พี่วิทย์จาก 0.5 เป็น1 บิตคอยน์เงี้ยมันจะไม่เหมือน footprint ของคนอื่นแล้ว
เหมือนไปมั่วไปแก้ไขข้อมูลอ่ะ
ใช่พอมันไม่เหมือนปั๊บอันนี้คือไม่ acceptable ก็คือไอ้ chain นี้ใช้ไม่ได้
อันนี้โกงไม่ได้
ก็คือโกงยากมากเพราะว่าคอมพิวเตอร์มันกระจายมันไม่ใช่แค่ 2-3 เครื่องพี่วิทย์มันกระจายเป็นแบบ
หลายสิบล้านเครื่อง
โอ้เยอะมากหลายเป็นล้านล้านเครื่อง
คือไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถเปลี่ยนระบบได้ทั้งหมด
ใช่ครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยไอ้พวกจริงๆบอกมันจะเหมือนรหัส ATM อะรหัสที่พี่วิทย์จะสามารถสั่งให้ระบบบอกว่าพี่วิทย์โอนเงินให้พี่หมูจริงอะรหัสตัวนี้จริงๆมีมันเรียกว่า private key เนาะไอ้ private key เนี่ยมันมีถ้าทำภาษาคอมพิวเตอร์ครับมันคือ256บิตซึ่งไอ้256บิตเนี่ยจะต้องเดาให้ถูกอะมันมากกว่าจำนวนดาวหรือจำนวนอะตอมในจักรวาลอีก
256 บิตเนี่ยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นคือกลายเป็นว่าการจะเดา
โอเค
private key ให้ถูกเป็นไปไม่ได้เลยนะซึ่งกว่าจะเดาให้ถูกหนึ่งครั้งแล้วพี่วิทย์ต้องไปหลอก node ทั้งหมดทั่วโลกอีกซึ่งมันเลย security ในการตรงนี้มันเลยแข็งแรงมากคำว่า decentralized มันเลยเป็นความแข็งแรงในตัวเอง
โอ
โดยที่ไม่ต้องพึ่งตัวกลาง
้ อ๋อเข้าใจละทีนี้ถามนิดนึงพอพูดถึงว่า cryptocurrency สมมติเอาบิตคอยน์กันจริงๆ universe มันเยอะนะฮะ
อืม
อยู่ดีๆคนก็บอกว่า มันมีมูลค่ามาจากไหนวะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
อย่างทองคำมายกตัวอย่างทองคำเนี่ยคนเชื่อมาเป็นพันปีอันนี้ชัดเจนโลหะเหลืองๆนะฮะ
อืม
ดอลลาร์เพราะ Bretton Woods
อืม
1944 บอกว่า35 ดอลลาร์ซื้อได้1ทรอยออนซ์ชัดเจน และรากฐานของมูลค่าของ cryptocurrency เอาบิตคอยน์กันนะมันมาไงครับ
ก็การเกิดขึ้นของ Bitcoin ก็คล้ายๆกับการเกิดขึ้นของทองคำใช่ไหมครับมันเกิดจากคนเชื่อแต่การจะเชื่อได้ว่ามีมูลค่าเนี่ยต้องบอกว่าของอันนี้มันมีอยู่จำกัดคือคนทั้งโลกเนี่ยรู้ว่าทองคำมีอยู่จำกัด
โอเค
และการจะได้มาเนี่ยก็ต้องมีเหมืองทองคำแล้วก็ขุดขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็มีตลาดในการที่สามารถซื้อขายได้ ซื้อขายได้ก็แปลว่าถือทองไว้วันหนึ่งมูลค่าขึ้นก็ขายทองได้แล้วก็มีมูลค่าชัดเจนแล้วทองคำมีอยู่จำกัดแต่จริงแล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นสกุลแรกที่คนเชื่อจริงๆแล้วในโลกก็มีเงินมีนิกเกิลมีทองแดงก็คือมีเต็มไปหมดโลหะก็มีจำกัดทั้งนั้นแหละแต่ว่าพอสกุลแรกที่คนเชื่อถือไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็นอันที่ใหญ่ที่สุด
โอเค ครับ เราอ้างอิงได้เยอะสุดโอเค
ใช่มันบิตคอยก็เป็นสกุล cryptocurrency สกุลแรกแล้วก็ปัจจุบันก็สมมติมูลค่าตลาด cryptocurrency 100%เนี่ยเป็นบิตคอยไป60กว่าเปอร์เซ็นต์ละส่วนอีกเหรียญอีกไม่รู้กี่หมื่นเหรียญในโลกเนี่ยรวมกันแค่ 30% เพราะนั้นจริงๆแล้วมันก็เป็นตัวแรกที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม
โอเค
แล้วก็มูลค่าก็มีจำกัด
อืม
ทีนี้เราลองจินตนาการครับว่าพอคนเริ่มเชื่อมากขึ้นเรื่อยๆแล้วมีอยู่จำกัดเนี่ยมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนราคาทองคำในระยะยาวซึ่งอันนี้ก็เหมือน demand supply เราจะเห็นว่าระยะเวลาผ่านไปในทองคำก็มูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะว่าถ้าถือเก็บไว้มูลค่าไม่ลดดีกว่าถืออย่างอื่นในขณะที่เงิน fiat เนี่ยรัฐบาลก็พิมพ์ออกมา ทุกปีเงินก็เฟ้อเราจะได้ยินอยู่แล้วแต่ละประเทศเงินเฟ้อเท่าไหร่คนก็เลยย้ายจากเงินเนี่ยไปถือทองคำเพื่อเป็นการรักษามูลค่าไว้
อ๋อ อืม โอเค
เพราะว่ารู้ว่าทองคำมีจำกัด แต่ว่าเงิน fiat เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่จำกัด อันนี้ก็เหมือนกันครับเงิน fiat เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่จำกัดแต่บิตคอยมีจำกัด แต่ด้วยความที่มันเป็นบิตคอยเนี่ยมันเชื่อถือได้โอนได้แล้วก็สะดวกพี่วิทย์ไม่สามารถขนทองคำ1ตันออกไปเดินทางไปไหนมาไหนติดตัวตลอดเวลายกตัวอย่างอยากจะมีทองคำเป็นมูลค่าหลายๆร้อยล้านก็ต้องไปฝากแต่ก็ต้องไปเชื่อว่าเราไปฝากใครแต่พอเป็นบิตคอยก็เก็บอยู่ที่ตัวเราเองได้แล้วก็ขนไปไหนเดินทางไปต่างประเทศมีบิตคอยไปไหนก็ได้
โอเค value มันเก็บไว้ในตัวระบบ
ใช่เป็น
ที่คนทั่วโลกทั้งระบบเนี่ยเขาเห็นกัน
ใช่ใช่ครับใช่ตัวเก็บเนี่ยเขาเรียก
โอเค
wallet ซึ่ง wallet เนี่ยก็เหมือนที่บีบอกเมื่อกี้นี้ครับคือเรามีการเข้ารหัสในไป wallet คือเหมือนเราเป็นมันเป็นเงินสดนะครับ
อืมอืมอืม
คือเราเข้าได้คนเดียวเหมือนเป็นตู้เซฟอยู่ที่บ้านแล้วเรามีกุญแจไขได้คนเดียวคือว่าถ้ากุญแจอันนี้หายเนี่ยเราก็เข้าตู้เซฟเราไม่ได้ด้วยซ้ำ
โอเค ชัดเจนมาก
มันก็เลยชอบมีข่าวที่คนบางคนทำ seed หายแล้วว่าต้องไปนั่งพยายามจะไปคุ้ยขยะพยายามจะหาทางแฮ็กเพราะว่าของตัวเองเนี่ยดันทำกุญแจเข้าตู้เซฟตัวเองหาย
อ่า
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องความปลอดภัยของมันทีนี้กลับมาเมื่อกี้นี้ก็คือกลายเป็นว่าเฮ้ยพอมีอยู่จำกัดปุ๊บคนทั่วโลกก็รู้สึกว่ามีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลดลงเรื่อยๆก็กลายเป็นตลาดซื้อขายทั่วโลก demand supply Bitcoin ก็เลยเหมือน digital gold ในปัจจุบันครับ
โอ้โหเป็นแบบนี้ถอยกลับมานิดนึงครับในแง่ของตัวมูลค่ามันนะบางคนก็แบบครั้งหนึ่งมันก็เคยราคาไม่เท่าไหร่เนาะ
ครับ
จัดมันก็ halving กันมาเรื่อยๆมูลค่าเยอะขึ้นบางครั้งมันก็เคยต่ำลงไปถ้าเป็นดอลลาร์ก็คือต่ำกว่า 20,000 ก็เคยตอนนี้ประมาณ
ครับ
90,000 กว่านะครับในแง่ของเทคโนโลยีครับ มันประมวลผลออกมายังไงเดี๋ยวราคาขึ้นราคาลงมันเกิดมาจากอะไรครับ
ราคาขึ้นราคาลงตามตะกี้ที่พี่หมูพูดเลยครับพี่วิทย์มันคือมันมาจาก demand supply ล้วนๆก็คือพอมันเหมือนโกครับหรือเหมือนทองคำครับธรรมชาติมันก็เหมือนกันสมมุติวันนี้มีเกิดสงครามการค้า
อ่า อืมอืม
มี tariff ใช่ไหมครับพี่วิทย์จะเชื่อฝั่งอเมริกาหรือจะเชื่อฝั่งจีน
อ่า
คาดเดาไม่ถูกอ่ะคนเลยบอกเฮ้ยอย่างนั้นฉันไปถืออะไรที่มันเป็นกลางๆแล้วกัน
อ่า
ไปถือทองเนี่ยทองมันเลยขึ้นถูกไหมทุกวันนี้ทองขึ้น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 แต่ไปถือทองอ่ะที่พี่หมูบอกเลยมันขนยากอ่ะเกิดประเทศฉันไม่มั่นคงด้วยแล้วฉันจะขนไปยังไงเงินฉันเยอะ
อ่าถูกถูกถูก อ๋อ โอเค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  โดนปล้นตายห่า
ฉัน ใช่ใช่ถูกไหมเรากระจายความเสี่ยงถือบิตคอยเนี่ยเราถือแค่ seed หรือ private key
ซีดแปลว่าอะไรครับ
seed คืออย่างนี้ครับ private key มันจะเป็นรหัสที่ยาวเพื่อไม่ให้เราโดนแฮ็กส่วนใหญ่เราไม่เห็น private key ตัวเองนะ
อืมอืมอืม
private key มันจะถูกเก็บไว้ในฮาร์ดแวร์หรือเก็บไว้ใน exchange ที่ไหนก็ตามแต่เราจะมี password ที่เป็น seed ประมาณ24ตัว
อ่าโอเคโอเค
ซึ่งไอ้ password เนี้ยมันเป็น password ที่ไปสร้างไอ้ตัวกุญแจเราได้จริงๆใช่
เป็นกุญแจดิจิทัลอ่ะก็คล้ายๆ password สมมติเราเล่นเงินเนี่ยโอเค
ใช่ใช่เป็น
ใช่
password ซึ่งเราถือแค่นี้เราสามารถไปถอนเงินที่ไหนก็ได้ในโลก ได้หมดเลยไป access ธนาคารของเราซึ่งเพราะธนาคารของเราเนี่ยวันนี้ต้องบอกว่ามันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ที่พี่หมูบอกว่ามันกระจายอยู่ทั่วโลกนั่นแหละ
อ่า
มันเป็นสำเนาอยู่ในนั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นการที่ตรงเนี้ยมันเป็น digital gold ครับพี่วิทย์ ถ้าสมมติวันนี้เกิดสงครามการค้าหรือเกิดสงครามแบบ hot war อย่างเงี้ยครับ ราคามันก็ขึ้นพอทองขึ้นบิตคอยมักจะขึ้นตามทุกคนจะเห็น
แต่ก่อนคนคิดว่ามันสลับกันปรากฏไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็น digital gold แล้วคราวนี้พอมันเทรดได้ง่ายครับความสนใจหรือ transaction เกิดขึ้นได้เยอะกว่าทองอีก ดังนั้นราคามันเลยขึ้นอย่างรวดเร็ว
อ๋อคือกลไกก็
นะครับ
demand supply
กลไก demand supply
ถามเพิ่มเติมนิดตอนแรกก็มีคนสงสัยเนาะเอ๊ะเชื่อได้บอกว่าอยู่มาวันหนึ่ง SEC ก็คือกลตของสหรัฐเนี่ยบอกว่าเฮ้ยกองทุนสามารถที่จะลงเงินใน digital asset ได้ด้วย
อืมใช่ครับ
จนกระทั่งบางคนก็บอกก็สามารถเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ทางเลือกได้
ครับครับ
ทำไมท้ายที่สุดแข็งมานานเลยนะ ตอนหลังก็ยอม
มันก็เหมือนอินเทอร์เน็ตอย่างที่บอกครับคือหมายถึงว่า innovation เนี่ยมันจะเกิดก่อน regulation ใช่ไหมครับ
โอ
ของพวกนี้มันเกิดมาละแล้วมันก็ต้องหาทาง
้
regulate กันเพราะว่ามันหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ก็เหมือนออกกฎหมายมาควบคุมเดี๋ยวนี้ก็ต้องมี PDPA อินเทอร์เน็ตเนี้ยหยุดไม่ได้ก็ต้องมี PD คือให้อยู่กันอย่างสงบหน่อย
ชัดเจนแล้วโอเค
อยู่กันอย่างสงบหน่อยแต่ว่าไม่สามารถหยุดสิ่งนี้ได้คนก็อยากจะซื้อก็ซื้ออยากจะขายก็ขายทำกันไปเรื่อยๆก็เลยต้องมีเริ่มตั้งแต่ว่ารัฐบาลก็เริ่มออก license ก่อนที่รัฐบาลอเมริกาให้ซื้อเนี่ยตอนแรกคนก็ซื้อขายกันเองเลยผมเจอพี่วิทย์ก็โอนกันไปกันมาหรือใครๆก็เปิด exchange ได้นี่ exchange ก็อาจจะโกงก็ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยรัฐบาลก็เริ่มออก license exchange นะคนจะเปิด exchange ให้คนซื้อขายได้ก็ต้องอย่างนี้ก็ไล่มาทีละ step จนถึงจุดหนึ่งก็บอกว่าถ้าจะให้รายย่อยซื้อนี่ก็เข้าไป regulate หน่อยทำเป็น trust ให้ตลาดทุนเข้ามาซื้อได้
อ๋อเพราะฉะนั้นบรรยากาศของการลงทุนดูเหมือนกับว่าจะเป็นที่นิยมเยอะขึ้น
ใช่ครับ
เป็นแบบนั้นลงทุนของเขาป่ะครับ
อ๋อลงครับลงตั้งแต่รู้จักพี่หมูเลยครับ
ขอถามหน่อยครับว่าบางคนเขาก็มีสินทรัพย์หลายอย่างเนาะ
ครับ
หุ้นก็มีพันธบัตรรัฐบาลก็มีทองคำก็มีที่ดินก็ดีระบบ fiat มันก็ดีอยู่แล้วอะทำไมต้องไปสนใจลงทุนในคริปโตคนปัจจุบันน่ะที่ลงน่ะ
ต้องมองตัวนี้เป็นเรียกว่าเหมือนเป็น asset class ครับพี่วิทย์คือทุกคนเนี่ยมี fiat อยู่ใช่ไหมฮะเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ประเภทหนึ่งใช่ไหมฮะทุกคนก็มี
เป็นหนึ่งในสินทรัพย์
fiat คือมีเงินสด สมมติมีเงินสดก็ฝากธนาคารแต่ฝากธนาคารก็ได้ดอกเบี้ยนิดหน่อยใช่ไหมฮะทีนี้ก็อยากจะเปลี่ยนเงินสดเนี่ยบางคนก็
อย่าเรียกว่านิดหน่อยนะถ้าเงินไม่ได้นะเงินไม่ได้
ใช่แทบจะไม่ได้ใช่ก็ฝากธนาคาร
สู้เงินเฟ้อไม่ได้แน่ๆ
ใช่ครับก็คือฝากธนาคารก็แพ้เงินเฟ้อเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มเอาเงินเนี่ยไปซื้อ asset ต่างๆก็อาจจะซื้อบ้านซื้อบ้านก็มี utility ได้อยู่ได้ปล่อยเช่าก็สร้าง yield 5% 7% อยากจะลุ้นมากกว่านั้นความเสี่ยงเยอะก็ return เยอะก็ซื้อหุ้นหุ้นก็มีหุ้นจีนหุ้นสหรัฐหุ้น
โอเค
tech ซื้อทองคำ
ครับ
อันนี้ก็เป็นอีก asset class หนึ่งที่เรียกว่า cryptocurrency ขึ้นมา
เพียงแต่เขาเป็นน้องใหม่
ใช่
ใช่
คนก็จะไม่คุ้นสักเท่าไหร่
ใช่ก็ใช้เวลาในการที่ให้คนยอมรับขึ้นมาจริงจริงๆหุ้น tech อย่างเงี้ยก็เพิ่งเกิดมา 30-40 ปีตอนที่มี Microsoft มี Apple อะไรพวกนี้ Intel ใช่ครับ
ช่วง NASDAQ เริ่มแล้ว อ๋อ
แล้วก็จนถึงจุดหนึ่งมันมี character เฉพาะตัวจนทุกวันนี้กลายเป็นแบบหมุนหุ้นเจ็ดนางฟ้านู่นนี่คือมันมี character เมื่อก่อนไม่มีหุ้น tech ก็มีแต่หุ้นอเมริกา
โอเค
ใช่ไหมครับนี้ก็มีหุ้น tech อย่างหุ้น tech อเมริกาหุ้น tech จีนก็คือพอมันมี character ชัดเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยมี asset class ประเภทใหม่นะชื่อ cryptocurrency ได้รับการยอมรับจากนักลงทุนสถาบันมากขึ้น
การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเอาให้ชัวร์ก่อนนะฮะจะได้รู้มี
ใช่ครับ
tagline ตรงนี้แต่ถามมันที่บอกว่าปลอดภัยภาพรวมไม่มีคนแฮกกันได้
มันแฮกได้ คือถ้าเราไม่เข้าใจเรื่อง security บางทีเราโดนหลอกได้ คน มี
call center อะโทรไปไอ้
แก๊ง call center
call center โทร
โอเค
บางถ้าคุณมีเงินเยอะๆ
ไปหลอก
แล้วเขารู้อ่ะเขาก็พยายามหาวิธีการมาหลอกคุณให้คุณเอากุญแจให้เขา
โอเคโอ้นี่ชัดเจนมาก